สามห้องเอ่อสามห้องนอน
เอา เอาเดี๋ยว นี่เอาตึงๆก่อน
หนึ่งห้องรับแขก
ต้องไม่ต้องดึงอันนี้ไม่ต้องดึงดึงแล้วมันรูด
ไม่ได้ดึง ระวังเดี๋ยวโดนโดนนั่นนะ
ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวค่อยมาจับก็ได้ทีนี้
ต้องเอาไม่ต้องดึงอันนี้เดี๋ยวมันรูด ไม่มีตัวไหนตอกไว้เลย ไม่ต้องดึง ดึงแล้วมันรูดไปแล้วเนี่ย
ตัดได้เพราะเรามีดอกไป
อากาศเย็นนะคะ อยู่บนดอย สูงมาก
ดึงขึ้น
ตรงข้างไหน
เออขึ้นทางซ้ายทางขวา
ทางขึ้นเป็นดินนะคะ ฝนตกคือขึ้นไม่ได้เลย ติดหล่ม
อ่า
ที่เห็นนี่คือเมืองเชียงราย ในตัวเมือง